ที่น่ารักทุกคนธรรมสวัสดีครับ เอามือลงตามสบายครับ วันนี้พระอาจารย์ ชื่อว่าพระอาจารย์พระมหาอาทิตย์ อภิวจโน ได้รับนิมนต์จาก ท่านหัวหน้าฝ่ายวิชาการท่านหัวหน้าวิทยากร ก็คือท่านอาจารย์อัสดาวุฒิพรหมวังโส ว่าให้พระอาจารย์มาบรรยายพิเศษในภาคบ่ายวันนี้ โดยหัวข้อที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของการอ่านการเขียนภาษาบาลีเบื้องต้น เนื่องจากว่าตอนนี้พวกเราเป็นนักบวชแล้วเป็นสามเณรแล้ว จะต้องข้องเกี่ยวกับภาษาบาลี โดยเฉพาะในเรื่องของการให้พร โปรดญาติโยมที่ใส่บาตรแก่พวกเรา รวมถึงการทำวัดสวดมนต์ล้วนแต่ใช้ ภาษาบาลีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์จะได้บรรยายในเรื่องของการอ่าน และการเขียนภาษาบาลีเบื้องต้นครับ ทุกคนดูไปพร้อมกันครับ เป็นคำอาราธนาธรรมเขียนแล้วจะต้องท่องให้ได้ด้วยนะครับ